สวัสดีครับแม่พรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาด่วนๆเลยเด้อพี่น้องเนาะ
มาด่วนค่ะ
พอดี คุณแม่ว่าฝันแล้วเนาะฝันดีครับว่าน้องเป็นเอามาแล้ว
อืม
อืมเพิ่น
ตัวแดงเลยพะนะ
เพิ่นว่าตัวแดงเลยว่าซั่นแม่ว่าสุเทียบไปเอาบ่เคยเห็นจังซี่จักเที่ยว่า
บ่เคยเห็นจั่งซี้จักเที่ยหัวก็สิเห็นนี่พะนะ
อืมงวดนี้
จ้า
น้องบอกเลยว่าผมเคยเห็น
จ้าหัวก็สิเห็นฟ้าวอั่น ฟ้าวไปหาอั่น
อืม
เพิ่นเลยว่าซั่นว่า
อืม
ข้อยก็ท่าอยู่นี่ว่าสิพาพ่อตาไปหาหมอไปฉีดยาบ้านหนองไผ่
เจ้ อืม เอาเว้าเว้าละเอียดจะฟังจักหน่อยได้แม่ว่าน้องมาจังไดเว้าจังได
น้องฝันน้องอั่นไปเอามาจานนี่ว่าได้เดี๋ยวโตแดงจึ่งครึ่งเลยสามตัวพะนะ
เว้าสู่แม่ฟัง
แต่ตัวนี้เนี่ยมันสิเป็นลางๆอยู่เลขเจ็ดแต่ว่าอั่น
โอ้
แต่ว่าเห็นสองตัวนี้แดงบักขนาดเลยว่าซั่น
สองตัวท้ายชัดเจน
จ้าชัดเจนคักว่าซั่น
อืม
อืม บ่เคยเห็นคักปานนี้ว่าซั่นว่า
อืม
อันตื่นขึ้นแล้วบอกเพิ่นเลยเด้อแม่ไปโทรบอกหมอรวยเลยเด้อ
เจ้อีอีนางล่ะ
<laughs> ปาดที่โทรจังไว้มันคือสิสิถือ
จัก
อ๋อ
ข้อกันคักหมู่เจ้าแม่ดอก
เออ เอาส่วนนี้ตะบุญให้เนาะ
เออ
เออ
โทรบอกเพิ่นเลยเด้อแม่พะนะ
เออ เออ
คันข่อยไปหมู่เจ้าก็บ่เห็นข่อยแล้ว
บ่เห็นล่ะ
อืม
อืมข่อยเลยโทรบอกกันเด้เดี๋ยวเพิ่นสิจ่ม
เออเห็นโทรสามสายสี่สายอยู่
เพิ่นข่อยก็สิไปซื้อซะข่อยแล้วบัดนี้
เออ
อืม
จะไปธุระต่ออีก
ข่อยมักคักแล้ว ข่อยก็สิ
มักมักน้ำเพิ่นกันบางวันเนี่ย
เออข่อยมักอยู่ตัวนี้ จนว่ามาบอกข่อยตัวนั้นบัดนี้แหม
อืม
แต่ว่าก็อั่นไผไผมักก็ซื้อเอาคือเก่าล่ะซุมเก่าน่ะเออ
นี่สามตัวเนาะ นี่สามตัวเนาะ
บ่อัน ซุมซุมที่ออกมาน่ะก็ไผมักก็ซื้อเอาอืมไผบ่มักก็
เอา เอาไหมว่าเลข เลขให้ไปแล้วนะ
จ้า
หนึ่งหกเก้า
จ้า
กับเอ่อยังก็
กับอิหยังบุสี่ศูนย์ศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์
สี่สี่
อิหยังนั่นน่ะ
สี่ศูนย์ศูนย์เพิ่น
เออผู้ใดมักก็ซื้อเอาคือเก่าก็ไปเห็นคือกันแหละแต่ว่าเขาสิ
สี่ศูนย์ศูนย์
ครับ
เอาตัวใดหั้นน่ะ อืม
อืม
แต่ว่าข้อยก็มักตัวนี้แหล้ว
อ่า แม่มักก็มุ่งมันตัวนี้แล้ว
แม่น ข้อยมักแปดอัน
อืม
ข้อยมักแปดสาม
ครับ งามงามงาม เฮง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 
แห้งคัก ข่อยว่าอั่นอันเอ้าเอ้า คืออั่นคือยิ้มว่าซั่นว่า
เออ
ยิ้มแล้วมักแม่นดอก <laughs> เอาเลยแม่จัดเลยพะนะ
โอ้ ลูกสาวมายิ้มเว้าเขาก็สุเทียอยู่
บ่อารมณ์ดีติงวดนี้
ว้ายอารมณ์ดีจัดเลยเด้อแม่จัดเลยพะนะ
อื ม
โทรหาหมอรวยเลยตาเช้าเลยพะนะ
เจ้
เออ
รู้จักหมอรวยอีกต่างหาก
ข่อยเลยโทรหา
จาก
<laughs>
นับบนเฮียนพุ่นล่ะแล้วว่า
เอ้อ
ไปหาสองเที่ยเขาบ่ได้แหม
ติ
หาเฮียน
บ่
อืม
มาเลย
ไปหาแต่ว่าอั่นของเจ้าก็เข้าบ่ได้
เจ้
เป็นหยัง
เจ้าที่เจ้าแรง
เจ้แห้งเนาะ
อืม
บ่ไปอยู่ ก็จม
ไปของยายตุ้ยก็เข้าบ่ได้
ก็จมอยู่ว่าไปหาแม่ตุ้ยเด้อ
บ่เข้าบ่ได้คือกัน
เอาไปด้วยกัน
เพิ่นหมอรวยบอกให้ไปหาอั่น
เอา
หาอั่น
แม่ตุ้ย
แม่ตุ้ยก็เข้าบ่ได้พะนะ
อืม
อืมภูมิมันดีเนาะ
อืม
แม่นเด้อเพิ่นนี่น่ะภูมิเราดีเด้
พระภูมิเพิ่นดี พระภูมิเพิ่นดี
เพราะเพราะว่าเพิ่นฝันได้เลขประจำนะภูมิมันให้
อืมพระภูมิเพิ่นดี
อืม
มันก็พระภูมิไผรักษาไผของไผของมันเนาะอืมอืม
เนาะของไผของมันเนาะอืม นั่นล่ะเพราะเจ้าเลยมีเจ้าที่เจ้าของตัวพอหยังเพราะว่าก็
จ้ะ
ก็กันแนวที่บ่แม่นได้หันมาเขาสินะ
เข้าไปได้อยู่
แต่บางแจ้งเพิ่นก็ไปได้จังซี่นะ
อ๋อของข่อยนี่ก็แห้งเลยเด้นี่
อืม
คนอื่นก็เข้าบ่ได้
อืม น้องเราอยู่นี่เนาะเราก็เลยได้ของเราเนาะ เอาน้องบอกคักแล้วเนาะ
ค่ะตัวนี้ล่ะ
เจ็ดแปดสามแต่ว่าเจ็ดเนี่ยอาจจะบ่บ่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์
บ่ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสองตัวน่ะชัดแห้ง
แปดสามเนี่ย
จ้ะ
ว่าไงพี่น้องทุนหน่อย
แปด
นำ
แปดสาม
สามนำแปดสามเลย
แปดสาม อืมเจ็ดแปดสามก็ซื้อได้แต่ว่าก็ ก็บ่ได้เต็มร้อย
บ่เต็มร้อยแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยชัดตัวแรก
ตัวแรกว่าชัด
แต่สองตัวน่ะโอ้ยชัดคักว่าซั่น
อืมล่างบนเด้อนะครับเนาะ
จ้ะ
ซื้อล่างซื้อบนเด้อนะครับ
ไปซื้อตารางแล้วก็มัก
เจ้
ล่าง
เอาก็ซื้อบนน้ำเนี่ย
มันลองแปด
บ่
เอากับบนล่างตัวมันจังกัน
สองตัวเนาะ
เออบนล่างเนาะกันผ่านเนาะ
ภาพตัว
อย่าคือพญาลี่อะไร
พญาลีสิตกบักหลายสิหาตัวเดียว
ว่าพญาลี่ ว่ากลับบ่ปิดหยังเนี่ยพญาลี่เห็นบ่
เออหันมัน
ตัวใดตัวใดเลยพญาลี่บักได้บักนั่น
หันมันจักซุมื้อก็สิได้หลายเนาะหกกลับบ่ได้หกกลับปานนั้น
เออ แล้วบ่แล้วบักได้บักนั่นนะ
หวยเล่าแล้วเขาบ่
กิน
ฮะ
หวยเล่า เออได้มาแต่ตัวเดียวเนาะ
บ่ได้เบิ่งในอันนั้น
อืม
ไปเอามาได้แต่ตัวเดียวเป็นยังไง
ครับ เอาเรื่องไทยละอีหลาข้างวันนะแม่นๆเด้อนะครับอ่ะน้องหันมาแล้วเด้อ
อ่ะ โอ้ยหัวงอคนคิงดิ
น้องแอนไหนมาแล้วเด้อนะครับน้องแอนเฮาไปในกองสลาก
ไปเบิ่งอีกแล้ว ใจบ่ดี
เพิ่นว่าสุเทียบ่เคยเห็นแดงจักเทีย
อืม
วันนี้เพิ่นเห็นตัวแดงเลยเพิ่นว่า
แม่น
เจ็ดแปดสามชัดบ่แม่นแปดสามเด้อนะครับ
จ้ะ
เพิ่นว่าตัวแดงเลยเมียซั่นเนาะ ก็เลยลงให้นะครับเพิ่นว่าให้เน้นแปดสาม
อืม
มองเลยวงเจ็ดสามนี่พอมองเลยฝันเกี่ยวกัน
อ่า
มองเลยฝันได้ เก้าเจ็ดสามเลยนะครับอืม
อืมเอา
ก็เลยบอกสู่ฟังซื่อดอกอืม
จ้ะ เอามารวยกับใจเจ็ดสามคือกันมาติ
ฟ้าล่าสุดได้เก้าเจ็ดสาม
อืม
ก็เลยวงให้นำนะครับเพื่อพี่น้องมัน แต่ว่าน้องแอนนี่บอกเลยว่าเน้นตัวเดียวแปดสาม
จ้ะ
แต่ว่าสามตัวก็ลองเบิ่ง
สามตัวก็ลองเบิ่ง
ครับ ให้โชคดีเด้อนะครับสำหรับเทวดาน้อยนะครับน้องแอนเด้อนะ อืม
เพิ่นมั่นใจแห้งว่าเขาแน่นอนว่าจั่งซี้แหม
อืมปานนั้นเลยติแม่ น่าจะเข้าได้เนาะแน่นอนเลยเนาะ
เขาเขาจังได๋ก็เขาตัวแดงปานนี้ว่าซั่นว่า
เอา อืมเอาลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง แปดสามเนาะวันนี้เอาให้ได้ นะครับอืม
สาธุขอให้แอดมินเขาเด้
ขอให้เข้าเนาะ มันก็บอกว่าได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแต่ว่าก็
อ อืม
ผู้คนไปหามาน่ะเพิ่นว่าจั่งซั่น พอเพิ่นเห็นตัวแดงเพิ่นบ่เคยเห็นตัวแดงเทียไปนำใดก็ได้
แม่นไปยามใดอั่น เอาเอาปิดปิดมันไอ
บ่มันบ่เป็นหยังดอก
อืม
ถ่ายแบบธรรมชาติ
เอาให้ไปอันไปเสียก็บ่เคยเห็นตัวแดงไปเลยเทีย
อืม
เออยิ้มมาพร้อมเลย
ไว้ มาหานี่ยิ้มมาพร้อมเป็นหยังเนาะฮะนี่มาแบบใดอีกเนาะบัดนี้
อันน่ะ
อย่าบอกเด้อว่าสุด
อันอารมณ์ดี
เออ
อ่า
ได้แล้วก็ฟัง
อารมณ์ดีคักขนาด
เลขสิเข้าเพิ่นเลยอารมณ์ดี
อารมณ์
ได้แล้ว
ซั่นตั่ว
ดีคัก ฟาดมันหยังเนาะบัดนี้หันออกมาแบบใดเนาะบัดนี้หันดอก
ได้แล้วก็เฝ้า
ดีใจว่าซั่น อั่นบ่ยอมดอกต้องไปเอาให้ได้พะนะ
เจ้
จั่งใดจั่งไป ไปผู้เดียวก็ไป
มันได้เด้ออีหล่าเด้อเดี๋ยว
อืมให้มันเข้าเด้ออีหล่าเอ้ย
อืมเดี๋ยว เอฟซี เพิ่นสิช่วยเหลือ
เดี๋ยวโตนชาติมีตั้งแต่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้บุญหลาย
ได้ได้ได้นะ เอฟ ซี เฮาเจ้
ๆอั่นหนูอยากหนูอยากเข้าหนูอยากได้บุญ
ครับ
หนูสิได้แข็งคืออั่นเพิ่นว่าคือเจ้าแหม
เจ้ อืม
หนูอยากแข็งคันหนูแข็งแล้วหนูไปไสหนูก็ไปได้เพิ่นว่า
อืมอืม อืม
อยากได้บุญหลายๆ
อยากได้บุญหลายๆขึ้นมารวยว่ะ
เพิ่นว่าอยากได้หนูอยากได้บุญหลายๆ
เออ อ่าเดี๋ยวมารวยภาพเคลื่อนเฮ็ดดอก เดี๋ยวก่อนนั่งคิดซื้อคิดบอกเลยบ่ได้แบ่ง
นี่แหมเฮ็ดจั่งใดว่าอั่น อั่นข้อยก็ว่าสิไปซื้ออยู่เดะนี่ข้อยมักอยู่ข้อยมัก แต่ว่าอั่นเก่านั่นก็ซื้อไว้โลดห่ามันมันตลบนะ
อืมแล้วก็ซื้อไว้เนาะ
เออ ก็ข้อยซื้อไว้หลายแล้วอันอันเก่านั่นแต่อันมีอั่นศูนย์สี่น่ะข้อยว่าสิซื้อมื้อวานข้อยเลยตัดออกเลย
หนึ่งหก ชาวเกาหลีมันหาไปอยู่เนี่ย
เพิ่นซื้อไว้แล้วติเออเออเพิ่นสิเข้าจักเพิ่นสิเข้าอันใดล่ะเนาะ
หาไป เออ แต่ว่าเมื่อไปซุ่นมันถึงเลยนะเอาเลย
เหรอ เออก็บ่แน่เดะเนาะ
เออเอานะครับ
แต่ว่าอั่นอย่าไปดู๋หลายเด้อ ดู๋หลายมันก็บ่ดีเพิ่นเลยว่าไปมันมันเห็นมื้อแรกเลยแต่ตามจริงมื้อมื้อวานว่าสิบ่ไปดอก
อืม
บัดนี้มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยแหมคันไปมันสิเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยเพิ่นว่า
อืม อืม
เขาบ่ได้อยู่คงที่เดะ
ครับ
เอ้าเอาจั่งซี้ซะก็ไปแต่มื้ออั่นหวยออกนั่นตั่วแม่เลยว่า อืม
อืม
แต่คันออกช้าหลายอั่นคนก็บ่เห็นหลาย
แม่นอยู่ก็มีส่วนเนาะอืม ก็บ่แน่ล่ะห้าอันคลิปแรกเขาสิ
อืม
เออหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ถูกรางวัลที่หนึ่งยังไง
อย่าลืมเด้อสามสิบแล้วเด้นางหั้น
เออ หนึ่งหกเก้า สี่ศูนย์ศูนย์
เออแล้วก็มา
แล้วก็ล่าสุดเจ็ดแปด
เจ็ดแปดสาม
เออจ้ะเอา
สามเนาะ นะครับเอาล่าสุดนะครับ
ล่าสุดเด้อนั่น
น้องตะพัดเคยไปเอาเลขมาให้แม่ตลอดเนี่ย บ่เคยได้ยินจักเที่ยว่าตัวแดง
เออ
งวดนี้เป็นครั้งแรกที่เพิ่นบอกว่า
โอ๊ยเทิงยิ้มมาพู้นแหล้ว
เออ
อืม
บอกเลยว่าเจ็ดแปดสามงวดเนี่ย
บอกให้แม่ไปเอา เออบ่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 กล้าเล่นหลาย
นะครับก็ลองเบิ่ง เนาะ
ค่ะ
เออเฮาก็ลองหยอดไว้จัก ยี่สิบคูณยี่สิบก็ได้หลายบาทได้เด้สามตัวตรงน่ะ
จ้ะ
นะอันแปดสามนี่ก็ลองเบิ่งแล้วแต่ทุนแล้วแต่กำลังทรัพย์ไผมันเนาะนะครับ เออบ่ได้มักก็ลองเบิ่งเด้อนะครับแปดสามนี่ละตัวเดียว
จ้ะ
เน้นๆไปเลยเนาะ
ก็บ่แน่เดะหมู่อั่นหวยลาวออกไปอั่น
อืมครับแปดสามเจ็ดสามก็ซื้อไว้โลดนะครับสามคู่เนี่ย
หวย หวยลาวออกแปดสอง
อืม
ก็ลองไว้ไว้โลดนี่เจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดสามเขาก็หยอดไว้ ตัวไหนเขามักก็มันก็ทื่นซะ
จ้ะ
ตัวไหนบ่มักเขาก็เบาลง
จ้ะ
เนาะให้
มักมัก มักคลิปใดก็ลงคลิปนั้นล่ะเนาะ
แม่นแม่นขอบคุณหลายๆแม่
ค่ะ จ้ะ
พรครับให้โชคมันเด้อได้
ค่ะค่ะ
สา
น้องแอนได้บุญ
ค่ะ
ธุ
หลายๆ
ขอให้อั่นเลขน้องเข้าเด้อมื้อนี้เด้อ
ถึง ไอ้งวดนี้น้องแอนเขาก็สิได้บุญหลายๆเด้อหล่ะเด้
ปังปังสามตัวเลยเด้ออีหล่าเด้
ค่ะค่ะ
อสาธุ
อสาธุ
สาธุ